อีกหนึ่งสีที่ขายดีมากๆคนบูชาเยอะที่สุดเลยนะคะไม่ว่าจะเป็นล็อต สองล็อตสามล็อตหนึ่งอะไรก็แล้วแต่นะคะสีเขียวปีกแมงทับหรือว่าเขียวเมทัลลิกใบนี้นะคะทุกครั้งที่มานะคะห้าร้อยใบพันใบพันใบก็คือแป๊บเดียวนะคะอาทิตย์สองอาทิตย์นะคะหมดเกลี้ยงเลยนะคะแล้วก็สีเขียวเนี่ยเป็นสีที่ ปีสองพันยี่สิบเนี่ยเป็นสีแห่งสีโชคลาภนะคะสีแห่งความร่ำรวยนะคะของปีนี้ด้วยต้องบอกว่าใบนี้เองนะคะ เราจะมีสัญลักษณ์นะคะดูดเงินโลโก้รับทรัพย์นะคะสัญลักษณ์โลโก้พลังธาตุอันนี้ไว้นะคะซึ่งจะมีความหมายดวงตาดวงตาสวรรค์ในการเสาะหาทรัพย์นะคะแล้วก็จะมีเส้นสายลายน้ำด้วยกันทั้งหมดนะคะหกเส้นดึงดูดดึงดูดเงินนะคะเข้ามาเขาบอกว่าที่ไหนมีน้ำเนี่ยที่นั่นจะมีความอุดมสมบูรณ์แล้วก็หกเส้นตรงนี้นะคะเป็นเลขหก ตกดาวการเงินนะคะซึ่งนะคะเหมาะสำหรับ วางไว้นะคะบนกระเป๋าสตางค์แน่นอนนะคะแล้วก็ด้านหลังนะคะจะมีสัญลักษณ์นะคะของคาถานะคะตัวยันนะเศรษฐีนะคะแบบนี้ให้ท่านที่บูชานะคะได้เปลี่ยนฐานะนะคะตามชื่อยันเลยแล้วก็ยังมีนะคะสัญลักษณ์ Infinity นะคะด้วยกันทั้งหมดสี่จุดฉะนั้นนะคะเวลาที่ดูดเงินเข้ามาแล้วนะคะก็ให้เข้ามาเรื่อยๆเข้ามาแบบไม่มีที่จำกัดนะคะแล้วก็ซิปค่ะด้านนี้ค่ะด้านนี้นะคะฝั่งด้านซิปจะเป็นซิปในรูปของตัว U นะคะเวลาที่คุณเปิดปิดนะคะรูดซิปแบบนี้ใช้เงินออกกระเป๋าหรือว่าเก็บเงินเข้ามานะคะก็จะมีความหมายว่าให้ดึงดูดกลับเข้ามาอีกให้ดูดกลับเข้ามาอีกนะคะก็เป็นตัว U ดึงดูดเงินดึงดูดโชคลาภเลยนะคะสำหรับด้านนอกเนี่ยจะเป็นสีดูดเงินนะคะเป็นสีเสริมในเรื่องของมูละในการดูดเงินแล้วก็ด้านในนะคะจะเป็นสีเสริมในเรื่องของโชคลาภนะคะโชคลาภเมตตาสิริมงสิริมงคลเมตตามหานิยมใครที่ชอบเสียงเลขอะไรแบบนี้นะคะก็จะมีอยู่ในนี้ด้วยฝั่งนี้จะเป็นบัตร ด้วยกันแปดช่องบัตรตรงนี้ให้เก็บบัตรที่พาเงินออกนะคะเช่นบัตรเครดิตนะคะบัตร เอ ที เอ็ม นะคะส่วนช่องนี้นะคะจะเป็นเก็บบัตรต่างๆของคุณสำหรับคนที่บอกว่าบัตรเยอะนะคะก็แนะนำเป็นใบยาวนะคะแล้วก็ฝั่งนี้ได้อีกนะคะบัตรได้อีกเหมือนกันแต่ว่าเราจะไม่เก็บ sales slip นะคะเอ่อบิลเงินบิลที่ไปจ่ายค่าน้ำค่าไฟซื้อของเซเว่นอะไรต่างๆมาอย่างนี้ไม่เอานะคะแล้วก็ด้านในจะเป็นสีที่เสริมในเรื่องของอาชีพของคุณค่ะนะคะเช่นคุณจะค้าขายหรือว่าคุณจะทำงานประจำนะคะตรงนี้จะทำให้กับคุณก้าวหน้าประสบความสำเร็จแล้วก็ผู้ใหญ่อุปถัมภ์ด้วยด้านในนะคะจะเก็บในเรื่องของบัตรนะคะที่เป็นไม่พาเงินออกเป็นบัตรประกันสุขภาพทั่วหน้าบัตรประชาชนก็ได้นะคะหรือว่าจะเอาบัตรประชาชนใส่ช่องโฟโต้ตรงนี้ก็ได้เหมือนกันเพียงแต่ว่าด้านในตรงนี้ถ้าเกิดสมมติว่าคุณมีบัญชีที่เก็บเงินอย่างเดียวนะคะไม่ได้ใช้เงินออกก็เก็บไว้ในนี้ก็ได้เหมือนกันฝั่งช่องยาวตรงนี้ตรงนี้จะมีช่องยาวนะคะสองฝั่งเหมือนกันแล้วก็นี้เป็นช่องบัตรนะคะช่องยาวตรงนี้นะคะจะเอาไว้เก็บแบงค์ขวัญถุงนะคะแล้วก็เครื่องรางนะคะใส่ในนี้ได้เลยนะคะแล้วก็ซิปนะคะตรงนี้ก็เป็นตัว U นะคะเหมือนกันนะคะ นี่นั่นเองนะคะ เป็นกระเป๋าสตางค์นะคะ ยันนะเศรษฐีล็อตสามค่ะ